หมดเลย
คุณผู้ชม
เขาเยอะมาก
ลงมาค่ะ
จริง
หมายว่าแฟนเก่า
คุณผู้ชมเปิดแล้ว
อะไรอ่ะอู้ sorry
พระ
เปิดยังไง
ขอแปรงฟันหน่อย
เพราะว่า
เสื้อผ้าเยอะมากอ่ะ
เสื้อผ้าเยอะ
เยอะเวอร์
ห้ามซื้อแล้วห้ามช้อปปิ้ง
แม่บอกว่าห้ามช้อปปิ้ง
ทำไมถึงเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้
แบบว่า
ก็เป็นคนชอบช้อปปิ้งอะ
ว้ายพี่หนุ่มดูสิดูของ
โอ้ยยังมันนี่ไง
ของเขาเยอะมาก
โอ้ตายแล้ว
บางตัวนะยังไม่เคยใส่เลยก็มีนะ
นี่แอร์โฮสเตสของเรา
วันนี้ประกอบร่าง
หรือเปล่าอ่ะ เราใส่ได้อ่ะ
เยอะมากอะพี่
คือราตรีไม่ต้องเช่าเลยนะ
ราตรีไม่ต้องเช่า
อ่ะ
เป็นคนเดียวนะที่เรา
นี่อะไรนี่ชุดซาซ่ายังเก็บไว้อีกเหรอ
จริงเหรอคะ
เก็บไว้
อันนี้ชุดซาซ่าอัลบั้มยังอยู่เลยอ่ะ
อยู่
ตัวเล็กมาก
คนละชุดเก็บไว้อะ
ไม่แต่อันนี้เราอาจจะเป็นเราก็เก็บเป็นชุดอัลบั้ม
แต่เชื่อไหมว่าตั้งแต่มีตีท้ายครัวมาเนี่ยบ้านที่เสื้อผ้าเยอะที่สุดคือบ้านคุณนะ
จริง
จริง
บ้านพี่นึกว่าผู้หญิงทุกคนเป็นนะ
ไม่
เป็นคนเดียวเป็นโรค
ไม่แต่ว่าของคุณแบบเหมือนคุณเก็บจริงๆอะคือแบบว่า
ถนอมมาก
หมายถึงว่า
ไม่คือยังมีอีกเซตหนึ่งแบบนี้เท่านี้อยู่
ไม่หรอกสมควรจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าขนาดรองเท้ายังไม่ทิ้งใน10 ปีที่แล้วอ่ะอันนี้ก็เก็บไม่ทิ้งเลยอ่ะ
แล้วกางเกงยีนน้องพิมพ์อ่ะตัวเล็กๆเอามาบังคับให้พี่ใส่
แล้วใส่ได้ไหม
ใส่ได้แต่ว่าแบบปริ
ออกมาแล้วใส่เสื้อเอวลอย
ไอ้นี่อะไรฮะเนี่ยนี่อะไรฮะ
ตรงนั่ง
อ้าวทำไมถึงใช้แล้วไม่ทิ้งเหรอฮะ
มันไม่ได้บ้าใช้ที่
ใช้ได้
อ๋อเหรอไม่เหมือนถูก
ถ้ามันไม่รุ่น
อะไรอ่ะ
ผ้าพันคอนี่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เลยเนี่ย
เราปาออกห้องเข้าห้อง
โอ้ยขอบคุณน้องพิมพ์มากอุตส่าห์ให้ขึ้นมาถ้าเป็นพี่พี่ไม่ให้ขึ้นนะเนี่ย
จริง
เป็นพี่พี่อายไม่ขึ้น เล่น
นี่เขาเป็นคนเกรงใจรายการไง
เดี๋ยวก่อนเราจะลงไปข้างล่างช่วงนี้ทางรายการเรามีแบรนด์แทนความรู้สึกดีๆนะครับ เป็นของขวัญเป็นของขวัญในช่วงเป็นของขวัญช่วงเทศกาลปีใหม่ไม่ว่าจะให้ทุกคนได้หมดนะให้เจ้านายให้เพื่อนให้พ่อให้แม่แทนความรู้สึกดีๆ
ดีแล้วก็ส่งความรู้สึกดีๆให้แก่กัน
พูดถึงคุณ Waan ใช่ไหม
คุณ Waan ความสัมพันธ์มันเริ่มแบบว่าเดินหน้าไปยังไงฮะ
คือ ดี